ขออนุญาตต่อไปเป็นระเบียบวาระที่สองเลยนะครับสำหรับ
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม Reporters นะคะรายงานสดจากที่ประชุม
ระเบียบวาระที่สองขอเชิญฝ่ายเลขานุการ ครับเสนอบันทึกการประชุมเพื่อพิจารณารับรองจำนวนหนึ่งครั้งคือครั้งที่สิบสามทับสอง
รัฐสภาค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมา
พันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นพิเศษเมื่อวันศุกร์เมื่อหกพฤษภาคม
ติดตามนะคะเรื่องของการพิจารณาร่างพรบ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งมีจำนวนยี่สิบหกหน้าฝ่ายเลขาเรียนเชิญครับ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะแล้วก็ ณขณะนี้นะคะอยู่ในห้อง
ค่ะกราบเรียนท่านประธานเรียนท่านกรรมาธิการทุกท่านค่ะ
ประชุมวิปวุฒิสภาซึ่งจะมีการพิจารณานะคะคุณผู้ชม
บันทึกการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา
เรื่องของ การที่มีสวกลุ่มหนึ่งเรียกร้องให้ทางสวที่ถูกหมายเรียกเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่
ครั้งที่สิบสามทับสองพันหกสิบแปดเป็นพิเศษ วันศุกร์ที่สิบหกพฤษภาคมสองพันหกสิบแปด มีจำนวนทั้งสิ้นสิบหกหน้าค่ะ
ในการเห็นชอบหรือว่าลงมติให้กับองค์กรอิสระนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันค่ะ
โดยในหน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่สี่เป็นกรรมาธิการวิสามัญผู้มาประชุม ผู้ลาประชุม ผู้ชี้แจงและผู้เข้าร่วมประชุมค่ะ ตอนท้ายหน้าที่สี่เป็นระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องที่ประธานแจ้งต่อที่ประชุมจำนวนหนึ่งเรื่องค่ะ จากนั้นในหน้าที่ห้าเป็นวาระที่สองค่ะ รับรองบันทึกการประชุมจำนวนสองครั้ง คือครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกแปด และครั้งที่ สิบสองทับสองห้าหกแปด เป็นพิเศษค่ะ โดยที่ประชุมได้มีมติรับรองบันทึกการประชุมทั้งสองครั้งโดยไม่มีการแก้ไขค่ะ จากนั้นในหน้าเดียวกันเป็นวาระที่สามนะคะ เป็นเรื่องที่ค้างการพิจารณาซึ่งไม่มีค่ะ ตอนท้ายหน้าที่ห้าเป็นวาระที่สี่ เรื่องที่เสนอพิจารณาค่ะ สี่จุดหนึ่ง เป็นการพิจารณาพระราชกำหนดที่คณะรัฐมนตรีเสนอต่อรัฐสภาเพื่อพิจารณาอนุมัติค่ะจำนวนสองฉบับได้แก่พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่สอง พศสองห้าหกแปด และพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลฉบับที่สอง พศสองห้าหกแปด ค่ะ รายละเอียดการพิจารณาปรากฏต่อเนื่องไปจนถึงหน้าที่สิบพร้อมมติที่ประชุมค่ะ ตอนท้ายหน้าที่สิบเป็นวาระที่ สี่จุดสอง ค่ะ พิจารณาแนวทางการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองห้าหกเก้า ค่ะ รายละเอียดการพิจารณาปรากฏต่อเนื่องไปจนถึงหน้าที่สิบเอ็ดพร้อมมติที่ประชุมในตอนท้ายค่ะ ต่อเนื่องไปถึงหน้าที่สิบสองค่ะ หน้าสิบสามเป็นวาระที่ สี่จุดสาม การพิจารณาให้บุคคลดำรงตำแหน่งตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายจำนวนสามตำแหน่งค่ะ ได้แก่ตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้ง ตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และตำแหน่งอัยการสูงสุดค่ะ รายละเอียดการพิจารณาทั้งสามเรื่องพร้อมมติที่ประชุมแต่ละเรื่อง ปรากฏต่อเนื่องไปจนถึงหน้าที่สิบแปดค่ะ จากนั้นในตอนท้ายหน้าสิบแปดเป็นวาระที่ สี่จุดสี่ ญัตติเรื่องขอเสนอแก้ไขขอญัตติแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับการประชุมค่ะ รายละเอียดการพิจารณาในเรื่องนี้ปรากฏในหน้าที่สิบเก้าพร้อมมติที่ประชุมในหน้าที่ยี่สิบค่ะ จากนั้นเป็นวาระที่ สี่จุดห้า เตรียมการพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ฉบับที่พศ ตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะ รายละเอียดการพิจารณาในเรื่องนี้นะคะ ปรากฏในหน้าที่ยี่สิบพร้อมมติที่ประชุมในหน้าที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อเนื่องในหน้าที่ยี่สิบเอ็ดเป็นวาระที่ สี่จุดหก ตรวจรายงานการประชุมวุฒิสภาและรายงานการประชุมลับวุฒิสภาจำนวนหกครั้งค่ะ โดยมีมติที่ประชุมปรากฏในหน้าที่ยี่สิบสองค่ะ ต่อเนื่องในหน้าเดียวกันนะคะ เป็นระเบียบวาระที่ห้าเรื่องอื่นๆจำนวนทั้งสิ้นสามเรื่องค่ะ รายละเอียดพร้อมมติที่ประชุมของแต่ละเรื่องปรากฏต่อเนื่องไปจนถึงหน้าที่ยี่สิบหกค่ะ ปิดประชุมเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที เรียนที่ประชุมพิจารณารับรองค่ะ
ครับ ที่ประชุมมีความเห็น หรือมีเรื่องใดจะขอแก้ไขไหมครับ ครับถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมรับรองนะครับ ต่อไประเบียบวาระที่สามเรื่องที่ค้างพิจารณาครับ วันนี้ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่สี่เรื่องเสนอเพื่อพิจารณาครับ
เดี๋ยวท่านประธานครับก่อนที่จะ ดำเนินการในว่านี้เรียนเชิญห้องสื่อมวลชน ออกนอกเวทีก่อนนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมขาเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นภาพบางส่วนของการประชุมแล้วเดี๋ยวหลังจากการประชุมนะคะคุณผู้ชมมีความคืบหน้าคาดว่าทางประธานวุฒิสภาจะ มาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ที่มีการพิจารณาวาระสำคัญคือเรื่องเอ่อที่เป็นการตั้งคณะกรรมาธิการสามัญในคณะกรรมาธิการเพื่อตรวจสอบประวัติความประพฤติแล้วก็พฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลที่ได้รับเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งเมื่อช่วงเช้าก็มีท่านสวให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปฟังกันสักครู่หนึ่งค่ะ
อะไรเยอะแยะเลย
มันมีเรื่องที่บอกว่าเหมือนคัดค้านไม่ให้สวเอ่อหยุดหยุดเรื่องของเรื่ององค์กรอิสระไปก่อนนะคะอันนี้เราจะพิจารณาไหม
ครับ ก็ต้องดูครับว่ากฎหมายเขาให้ทำได้ไหม นะครับ ก็ต้องดูครับก็คงคงคือคือไม่ใช่ว่าเราไม่ฟังเสียงรอบข้างแต่ต้องดูว่าในเรื่องการทำงานเนี่ย เราสามารถทำได้ไหมกฎหมายให้อำนาจในการ หยุดปฏิบัติหน้าที่หรืออะไรได้ไหมหรือเลื่อนวาระอะไรได้ไหมมันก็ต้องมาต้องดูกันครับ
แต่ปกอ่าแต่ตอนนี้เรายังคงยืนยันว่าทางวุฒิสภามีอำนาจในการพิจารณาแบบเต็มใช่ไหม
คืออ่านรัฐธรรมนูญแล้วก็มีนะฮะเราดูจากรัฐธรรมนูญดูอะไรมันก็มีอำนาจในการพิจารณา
ท่านทูตชาติเมื่อวานนี้มันมีกระแสข่าวเรื่องของการแบบเหมือนทางวุฒิลักไก่เรื่องตั้งกรรมการตรวจสอบ
มันไม่ได้ลักไก่มันเป็นการทำงานโดยถูกต้องตามระเบียบวาระซึ่งมันกำหนดกรอบระยะเวลาการทำงานอยู่แล้ว
อืม
ครับเราไม่มีการลักไก่ทุกอย่างวาระการประชุมออกไปตามปกตินะครับ
ทางด้านของหมอเปรมออกมาแบบเหมือนเปิดเผยอะค่ะว่าแบบมีการตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องของกกต เอ่อไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ พอเราก็เคยปฏิบัติมาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำนะครับแล้วก็ส่วนความเห็นของหมอเปรมก็เคารพความเห็นของท่านนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเรามีอำนาจในการหยุดไหมเราอะไรไหมเงี้ยก็ต้องดูกันไปนะครับ
ค่ะวาระบรรจุไปแล้วมันอีกไม่กี่วันนะคะอันนี้จะสามารถสมมุติถ้าเกิดมีความเห็นตรงกันว่าแบบไปให้เลื่อนไปก่อนอันนี้สามารถนำวาระออก
ทำได้หมดครับนะครับมันก็ต้องดูดูจากข้อกฎหมายถ้าเห็นว่าโอเคข้อกฎหมายมันกำหนดให้ทำได้ก็ทำได้ครับ ครับโอเคเดี๋ยวประชุมเสร็จค่อยว่ากันเนาะ
ขอขอ insert บ้างได้ไหมคะข้างในช่วงแรกๆได้นะคะ
อินเสิร์ตได้ครับนะครับแล้วเสร็จแล้วประชุมก็นะ
ขอสักสองสามนาที
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วก็ในวันนี้ที่น่าจับตานะคะสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะคุณผู้ชมวันนี้เป็นการประชุมสมัยวิสามัญนะคะซึ่ง หลักๆอะค่ะคุณผู้ชมเรื่องของพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะซึ่งคาดว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมร่างพระราชบัญญัติงบประมาณในช่วงเย็นในส่วนของพรรคประชาชนเองนะคะคุณผู้ชมก็มีการ จัดขุนพลในการอภิปรายงบประมาณไว้เห็นบอกว่ามีทุกกระทรวงนะคะคุณผู้ชมมากกว่า ห้าสิบ คนด้วยที่จะมีการอภิปรายงบประมาณใน ช่วง สาม วันที่จะถึงนี้ก็คือจะมีการประชุมเรื่องของงบประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะแล้วก็ในช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายในวันนี้นะคะก็จะมีการพิจารณาค่ะเรื่องพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจ สินทรัพย์ดิจิทัลร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้วก็ร่างพระราชบัญญัติการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยค่ะเดี๋ยวอย่างไรมีความคืบหน้านะจุดนี้นะคะคุณผู้ชมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะช่วงนี้ดิฉันณัฐพรสร้อยจำปารายงานค่ะ